สวัสดีค่ะ พบกับกุ้ง พี เค Property นะคะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาดูบ้านนะคะทำเลโซนกะทู้ ซึ่งหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่นะคะ ซึ่งเนื้อที่เยอะมากๆทุกคนอยู่ที่ ห้าสิบหก ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ลืมบอกไปค่ะ บ้านเดี่ยวหลังนี้โซนกะทู้นะคะ อยู่ที่ซอยทรายทองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามกุ้งเข้าไปดูข้างในบ้านได้เลยค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เนื้อที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่หลังมุมด้วยค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาเลยนะคะ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็จะเจอกับโรงจอดรถ ซึ่งโรงจอดรถตรงนี้สามารถจอดรถด้วยกันได้ทั้งหมดถึงสองคันด้วยกันนะคะ ขยับมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่เขาปูหญ้านะคะ ให้เรียบร้อยแล้ว มีต้นไม้ให้ด้วยนะคะ สามารถเดินอ้อมไปถึงหลังบ้านได้เลยนะคะ พื้นที่หญ้าตรงนี้เยอะมากๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถตั้งโต๊ะหินอ่อนหรือว่าโต๊ะเล็กๆตรงนี้ได้นะคะ ตอนเช้าหรือตอนเย็นๆที่ไม่มีแดดก็สามารถมานั่งชิลตรงนี้ได้นะคะ แล้วตรงนี้ค่ะเขาก็ยังมีบ่อให้ด้วย ซึ่งใครนะคะที่ชื่นชอบการเลี้ยงปลานะคะ ก็สามารถดีไซน์ตรงนี้เป็นการเลี้ยงปลาได้นะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ ซึ่งบ้านอาจจะมีของนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่เขากำลังคลีนอยู่นะคะ ประตูทางเข้าบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้เลยค่ะทุกคน พอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอกับโซนรับแขกตรงนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปดูตรงนู้นนะคะ อยากให้ทุกคนดูพื้นก่อน พื้นบ้านหลังนี้นะคะ เป็นพื้นลายหินอ่อนแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยดี แล้วก็ฝ้าเพดานข้างบนนะคะ เป็นฝ้าหลุมมาพร้อมกับโคมไฟระย้าตรงนี้อันเล็กๆให้ด้วยน่ารักมากค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาดีไซน์ให้เป็นโซนห้องรับแขกนะคะ เขาก็จะมีฟรีนะคะ โซฟา สีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ด้วยกันทั้งหมดหนึ่งตัวนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่สามารถตั้งโต๊ะทีวีได้ ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงผนังนะคะ เป็นลายหินอ่อน เขาเรียกว่าหินอ่อนไหม เป็นกำแพงลายหินประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีปลั๊กตรงนี้ให้นะคะ สามารถเสียบตั้งทีวีตรงนี้ได้นะคะ มาพร้อมกับโคมไฟนะคะ คู่สองอันตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็มุมด้านซ้ายมือของกุ้งตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นประตูนะคะ สไลด์ บานกระจกแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่บานนะคะ ข้างๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ช่างกล้องมาแพลนตรงนี้นิดนึงค่ะ ข้างๆบ้านตรงนี้นะคะ เขาก็ได้ทำการปูนะคะ เป็นก้อนหินพร้อมกับทางเดินให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ ทางขึ้นข้างบนเดี๋ยวเราค่อยขึ้นกันนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ พอเราผ่านมุมรับแขกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับโซนตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถ ตั้งโต๊ะกินข้าวโต๊ะชิลอะไรตรงนี้ได้ค่ะ บ้านหลังนี้กระจกเยอะมากค่ะ ทุกคนทำให้แสงเข้ามาในตัวบ้านค่อนข้างที่ดี แล้วก็สามารถมองเห็นนะคะ สนามหญ้าหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านไปในตัวด้วยนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ เดินเข้ามาทางนี้ได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าโถงของห้องตรงนี้กว้างใหญ่มากจริงๆค่ะก่อนที่เราจะขยับไปทางนู้นนะคะ เราจะมาเจอกับห้องน้ำห้องแรกของตัวบ้านกันก่อน ซึ่งแขกที่มาบ้านนะคะ สามารถใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้ค่ะทุกคน พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ ทุกคน ซึ่งห้องน้ำเขาสวยเก๋มากๆเลยนะคะ ดีไซน์เป็นออกแนวโทนขาวดำนะคะ ตรงกระจกก็จะเป็นบานกระจกนะคะ กรอบอลูมิเนียมสีดำแบบนี้ แล้วก็มีโคมไฟนะคะ สี warm ให้สองอันตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น top นะคะของเคาน์เตอร์อ่างล้างมือนะคะ เป็น top หินสีดำนะคะ ทุกคน แล้วก็มีนะคะอ่างล้างมือลายหินอ่อนให้ค่ะ พร้อมกับก๊อกน้ำเรียบร้อยเลยนะคะ ข้างล่างนี้ค่ะเขาก็ดีไซน์นะคะ สามารถใช้งานได้จริงค่ะทุกคน สามารถเก็บข้าวของอะไรต่างๆ ที่ใช้ในห้องน้ำได้ค่ะ แล้วก็ขยับมาทางนี้นะคะ ข้างนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะคะ ชักโครก แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถอาบน้ำได้ด้วย เขาก็มีการทำผนังตรงนี้นะคะให้มันแตกต่างกับมุมที่เป็นกระจกเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายสีขาวแบบนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่ง ห้องน้ำน่ารักมากเลยค่ะ ออกจากมุมห้องน้ำมาแล้วนะคะ ก็ขยับมาทางนี้ค่ะทุกคน ซึ่งมุมตรงนี้นะคะ เป็นมุมที่สามารถเดินมานะคะ แล้วก็เปิดประตูนะคะ สามารถเดินทะลุออกไปบริเวณข้างบ้านของเราได้นะคะ ก็จะเจอกับสนามหญ้านะคะ สามารถเดินออกไปถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่มุมครัวของตัวบ้านนะคะ ซึ่งเดินระวังนิดนึงนะคะเขาจะเป็นพื้น step ลงมาหนึ่ง step ตรงนี้นะคะ บริเวณห้องครัวของตัวบ้านนะทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นครัวที่กว้างมากใหญ่มากนะคะ พื้นของห้องครัวนะคะ ก็จะแตกต่างกับพื้นบริเวณห้องรับแขกเมื่อกี้นะคะ จะเป็นพื้นลายแบบหินสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ครัวของเขาค่ะทุกคนก็จะเป็นครัวเคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะคะ ยาวๆแบบนี้เลย top ของเขาตรงนี้ก็จะเป็น top กระเบื้องลายหินสีดำนะคะ มามาพร้อมกับ sink อ่างล้างจานให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีประตูกระจกหน้าต่างตรงนี้นะคะ สามารถเปิดประตูหน้าต่างตรงนี้ออกไปเวลาที่เราทำกับข้าวค่ะ กลิ่นมันจะได้ไม่ฟุ้งในบ้านค่ะ มันก็จะได้กระจายออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีนะคะประตูเคาน์เตอร์นะคะ บาน sink ตรงนี้ให้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าบานค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ขยับมาทางนี้นะคะ เขาก็ยังมีนะคะแถมฟรีค่ะ เป็นชุดเตานะคะ มีเตาให้ได้กันทั้งหมดสองหัว มาพร้อมกับตัวฮูดดูดควันให้เรียบร้อยเลย ดังนั้นหมายความว่าเวลาที่ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ ครัวก็คือจัดเต็มเราไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรแล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ขยับมาฝั่งนี้นิดนึงค่ะทุกคน ตรงนี้ค่ะก็จะมีก๊อกน้ำให้พร้อมกับท่อนะคะ แล้วก็มีปลั๊ก ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะตั้งเป็นพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันห้องนี้คือห้องอะไรทุกคน นี่คือ ตรงนี้คือห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับบริเวณโซนครัวเลยค่ะทุกคน ก็พื้นเขาจะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นฝ้าหลุมนะคะ มีหลอดไฟให้เรียบร้อย ภายในห้องนี้นะคะ ทุกคนเขามีห้องน้ำอยู่ในตัว ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าห้องน้ำเขาอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ พอเข้ามาปุ๊บนะทุกคนก็จะเจอกับห้องน้ำตรงนี้เลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะมีกระจกเป็นบานไม้แบบนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาได้ข้างในนี้ก็สามารถเก็บของได้นะคะ แล้วก็จะมีอ่างล้างมือตรงนี้นะคะ เป็นตู้อ่างล้างมือ ตรงนี้ก็สามารถเปิดออกมานะคะ เก็บข้าวของตรงนี้ได้นะคะ คุณผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นชักโครกสุขภัณฑ์ต่างๆ ตรงนี้เป็นตู้อาบน้ำนะคะ สามารถเปิดตู้อาบน้ำตรงนี้เข้าไปนะคะ อาบน้ำข้างในทำให้ข้างนอกเนี่ยมันไม่เปียกนั่นเอง และที่สำคัญทุกคนมีตรงนี้ก็คือแปลกมากนะคะ เขาน่าจะดีไซน์ให้เป็นคล้ายๆกับอ่างอาบน้ำหรือเปล่าของสมัยก่อน เพราะว่ามันมีก๊อกอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ช่างกล้องเข้ามาดูใกล้ๆค่ะตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะมันจะเป็น เป็นอ่างสี่เหลี่ยมประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็มีก๊อกให้เรียบร้อยก็ถ้าบ้านที่มีเด็กๆนะคะ สามารถให้เด็กๆลงไปแช่น้ำตรงนี้ได้เนาะ เราดูข้างล่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตามกุ้งขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะทุกคน ชั้นสองนะคะก็จะเป็นบันไดนะคะ ทางเดินแบบนี้เลยนะคะ หน้า top บันไดของเขาเนี่ยก็จะเป็น top ไม้นะคะ สามารถเดินขึ้นมาได้เลยค่ะ พอเดินขึ้นมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอกับโถงตรงนี้ก่อน ซึ่งเป็นที่พักนะคะ ก่อนขึ้นชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นโถงโถงทางเดินตรงนี้นะคะ มีโคมไฟให้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นกระจกนะคะทำให้บ้านเนี่ยดูสว่างขึ้นมาอีกนะคะ พอขึ้นมาถึงชั้นสองปุ๊บนะทุกคนเราก็จะเจอกับบริเวณโซนห้องนอนอีกสองห้องนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งของชั้นสองกันก่อนนะคะ ห้องนอนอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะทุกคน พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับห้องนอนที่กว้างมากขนาดนี้เลยนะคะ ตรงพื้นของเขานะคะจะเป็นพื้นลายหินอ่อนสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีนะคะ ประตูหน้าต่างให้ แล้วก็ที่สำคัญห้องนี้นะคะ เขามีตู้เสื้อผ้า built-in มาให้เรียบร้อยเลย เน้นลายเป็นสีขาวขอบทองนะคะ ซึ่งตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่บานนะคะ สามารถเก็บเสื้อผ้าข้างในนี้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ แล้วก็ห้องนี้สว่างนะทุกคน เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาเน้นกระจกซะส่วนใหญ่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจก ห้องนี้นะคะ สามารถเปิดประตูกระจกตรงนี้นะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคน ซึ่งตรงนี้เป็น rooftop เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนเดินอ้อมไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูทางนู้นดีกว่า ตอนนี้ให้ดูคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะคะ พอเราเดินออกมาปุ๊บ เราก็จะเจอกับตรงนี้ สามารถมองเห็นสนามหญ้าหน้าบ้านของเราด้วยนะคะ ดูห้องนอนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปดูอีกหนึ่งห้องนอน เรามาดูห้องน้ำก่อนค่ะทุกคน ห้องน้ำของชั้นสองนะคะจะมีหนึ่งห้องนะคะสามารถใช้ร่วมกันได้ พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับไซส์ห้องน้ำประมาณนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจกพร้อมกับล้างมือนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชักโครกและที่สำคัญทุกคน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นห้องน้ำไซส์แค่นี้นะคะทุกคน แต่ดูความอลังของเขาเขามีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะทุกคน ซึ่งสามารถนอนแช่น้ำตรงนี้ได้สบายนะคะ มีฝักบัวให้เรียบร้อย เอาละค่ะ เดี๋ยวตามกุ้งไปดูห้องนอนห้องที่สองกันนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะเป็นห้องนอนห้องที่สองของชั้นสองนะคะ ซึ่งแดดค่อนข้างที่จะจ้านิดนึงสำหรับกลางวันนะเขานะคะมีห้องไซส์ห้องเขานะคะ ก็คือค่อนข้างใหญ่สามารถวางเตียงหกฟุตได้สบายเลยนะคะฝ้าเขาก็จะเป็นฝ้าหลุมให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามแล้วก็ประตูตรงนี้ค่ะ ทุกคนเราสามารถเปิดจากประตูห้องนอนของเรานะคะ ออกไปบริเวณ rooftop ของชั้นสองได้นะทุกคนซึ่งตอนที่เรามารีวิวอ่ะมันเป็นตอนเที่ยงนะคะแดดจะจ้านิดนึงแต่ว่าสำหรับลูกค้าที่สนใจหลังนี้นะคะตอนเย็นนะคะ สามารถปาร์ตี้บน rooftop ตรงนี้ได้ทุกคนเดินออกมาดูค่ะ คือมันกว้างมากใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย ใหญ่มากๆ สามารถวางโต๊ะปิกนิกนะคะ หรือว่าวางเขาเรียกว่าอะไรสามารถปาร์ตี้อยู่ข้างบนบ้านของเราได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นเป็นบริเวณข้างบ้านสนามหญ้านะคะ บริเวณหน้าบ้านของเราได้เลยอยากจะบอกนะคะว่า rooftop ชั้นสองเนี่ยใหญ่มากทุกคน แต่ตอนนี้กุ้งไม่ไหวแล้วมันร้อนขอตัวเข้าข้างในก่อนนะคะ กุ้งขอสรุปให้อีกทีนึงนะคะ บ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ อยู่ที่ทำเลโซนกะทู้อยู่ที่ซอยทรายทองนั่นเองนะคะ ขนาดบ้านอยู่ที่ ห้าสิบหก ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ มี rooftop ตรงชั้น สอง ให้ด้วยราคาก็อยู่ที่ หกจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็อย่าลืมทัก inbox หรือทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ สอง แปด เก้า นะคะ วันนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ